จากบริษัท World Class Innovation ครับหรือ WCI ของเรานะครับ วันนี้เรามาที่สวนของใครนะครับ
ที่วัด
ของคุณนิวัฒน์นะครับอยู่ที่ไหนครับ
อยู่บ้านน้ำลินครับ
บ้านน้ำลิน อำเภอครับ
อำเภอปางมะผ้า
ปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
จังห วัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับ เดี๋ยวคุณนิวัฒน์นะครับเดี๋ยวผมขอสอบถามหน่อยนะครับ คุณนิวัฒน์ รู้จักสินค้าตัวนี้ครับเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์ของเรานะรู้ได้ยังไงครับ อ๋อสารวุฒิ
สราวุธครับ
ผ่านจากสารวุฒิครับสารวุฒิเขาแนะนำให้ผมมาครับ
อ๋อคือครับผมครับ ครับ
พอดีตรงนั้นนี่สารวุฒิแกโทรหาผมบอกว่ามีไอ้ไคโตซานเขาจะเข้ามา เสนอที่บ้านน้ำลิน ผมก็เลยไปฟังดู ทางพนักงานเขาก็ ให้เอาลองมาสัก2 ชุดครับผมก็เลยเอามาลองดู ปรากฏว่ามันก็เห็นผลดีอยู่ครับ
ก่อนที่ นิวัฒน์ใช้นะครับ ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ของตัวนี้ครับ เป็นยังไงครับ
คือตอนที่ยังไม่ได้ใช้นี่มันจะมีพวกไอ้ แคนเกอร์ครับพวกแมงมาบ้านครับ มันเป็นโรคแคนเกอร์ถ้าฝนตกเยอะ
ครับคือแกงขึ้นจะมาช่วงหน้าฝน
ๆครับ
ครับ
ถ้าผมใช้ตัวนี้แล้ว ฝนตกเยอะมันผมไม่ค่อยเห็นเลยครับไอ้แคนเกอร์นี่ไม่ค่อยเห็นเลย
คือหลังจากใช้ครั้งแรกกับใช้ไปประมาณกี่ชุดแล้วครับประมาณ
ผมฉีดไปประมาณ4 ชุดแล้วครับ
กี่ชุดนะครับกี่ชุดครับ
ครับผม
กี่ชุดนะครับหลังจากก่อนฉีดนะครับและหลังฉีดตอนนี้ประทับใจตรงไหนครับ
ประทับใจตรงที่ เห็นผลครับ
เกี่ยวกับ เห็นผลนะครับ
เห็นผลแล้ว
ครับ
ผมแบบชัดเจนนะ
ขออนุญาตวีโอมาทางนี้หน่อยครับว่าการตอนนี้นะครับที่หลังจากฉีดของเราไปเนี่ยซูมใกล้ๆแล้วครับดูว่าเป็นยังไงครับ
ทั้งใบทั้งลูก
ครับ ใบนะครับใบ อันนี้ลูกนะครับเกลี้ยงผิวดีนะครับใบครับเต็มนะครับ
ลูกจะเสมอ สังเกตลูกเสมอ
ดูครับดู
แล้วการร่วงนี่แทบจะไม่พบเลยใช่ไหมครับ
การร่วงนี่ไม่มีเลยครับการร่วงนี่ไม่มีเลยนอกจากว่าผมจะเด็ดขว้างที่มันลูกที่มัน
ก็คือเยอะเกิน ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ที่เป็นแผลไงครับ
โอเคครับ
ครับ
มั่นใจแค่ไหนครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้
มั่นใจมากเลยครับเต็มร้อยเลยครับผมเชื่อว่าเต็มร้อยเลยเพราะว่าถ้าใช้ต่อไปมันก็เกินร้อยอีกครับ
ครับ ครับ ครับผมสุดยอดครับสุดยอด
เดี๋ยวขอนิวัฒน์ครับขอนิวัฒน์ บอกต่อนะถ้าคนที่ยังไม่ได้ใช้นะครับจะถ้าคุณนิวัฒน์จะแนะนำแบบไหนให้เขาครับ
แนะนำครับคือเป็นการแนะนำว่า แนะนำเพื่อนๆ
ผมอยากแนะนำให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ใช้ครับ ให้ใช้ไอ้ไคโตซานตัวนี้ไงครับ
เวอร์แพนนะครับ
ครับกับเปอร์เพนตัวนี้นะครับเนาะ
เวอร์แพนไคโตซานตัวนี้
ครับผม
คือใช้แล้วมันเห็นผลครับมันเห็นผลประทับใจ 100% ขอให้เพื่อนๆใช้
แล้วเจ้าหน้าที่เป็นไงครับมาดูแลถึงสวนไหม
มาดูแลถึงสวนเลยครับประทับใจมากเลยครับทั้งปุ๋ยทั้งเจ้าหน้าที่และให้เพื่อนๆที่ยังไม่ได้ใช้
ประทับใจตรงครับครับผม
ขอให้ใช้เลยครับใช้เลยแล้วจะเห็นผล
ครับ
ครับผม
โอเคนะครับวันนี้ครับก็ เรามาที่สวนของคุณนิวัฒน์นะครับ ที่ปางมะผ้านะครับ จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจนะครับ เรามาเห็นผลงานของเวอร์แพนคู่หูมหัศจรรย์นะครับ
ครับผลงานครับ
ทั้งส้มนะครับ ทุกต้นนะครับ สวย แล้วตอนนี้ที่เราจะมาทดสอบอีกทีคือช่วงเก็บผลผลิตนะครับ
ใช่ครับว่าครับสุดยอดครับครับผม
ครับ ครับ สุดยอดครับก็ขอขอบคุณครับคุณนิวัฒน์นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ